สวัสดิการทันข่าว 4.0 สำหรับผู้ที่สูงอายุและผู้พิการที่รับเบี้ยทุกเดือนไม่ได้รับเงิน 3,000 บาท มีหรือไม่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไปและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่อง HR Channel ขอทำการเล่าข่าวสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาทผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตั้งแต่เวลา 15.00 น.หรือบ่าย 3 โมงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ บางคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับเงินไปแล้วนะครับเป็นจำนวน 3,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจและยินดีด้วยนะครับส่วนสำหรับผู้ที่มีบัตรและยังไม่ได้รับเงินมาฟังทางนี้กันนะครับมีคำตอบภายในคลิปกันนะครับ และก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิปกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทางช่อง HR Channel อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งกด Subscribe ที่มีรูปสีแดงเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel ก่อนใครและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามผ่านทางช่อง HR Channel ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุงในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยนะครับ แหล่งที่มาของข่าวจากข่าวสวัสดิการทันข่าว 4.0 สำหรับกลุ่มผู้ที่สูงอายุและกลุ่มผู้พิการที่รับเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการทุกๆเดือนเงิน 3,000 บาทจะยังไม่เข้าในบัตรสวัสดิการให้รอรับเงินเข้าบัญชีทีเดียวภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้พร้อมกับการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงิน 3,000 บาททีเดียวภายในวันที่ 20 นี้เช่นกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาอะไรเลยแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เงินยังไม่เข้าให้รีบติดต่อกรมบัญชีกลางที่เบอร์โทร 02-270-6400 ในวันเวลาราชการนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามสาระน่ารู้ทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง HR Channel หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมกันนะครับอย่างไรนะครับหากท่านกดติดตาม Subscribe ที่มีรูปกระดิ่งท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวสารสาระน่ารู้อะไรนั้นต้องคอยติดตามกันต่อนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ